ตอนนี้บ่าย 3กว่าๆครับ บ่อเจาะไว้ที่ 14 เมตรครึ่งนะครับ หย่อนได้ประมาณสัก 11 10 12 เมตร บวกปั๊มเข้าไปแล้วนะครับ หย่อนได้แค่นี้ เรา test น้ำอยู่
ดีครับร้านสมยงโซล่าเซลล์อีกแล้ววันนี้ คลิปนี้เราจะมาให้ดูการติดตั้งปั๊มบาดาลเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นบาดาลชนิดน้ำตื้นนะครับ บอกลูกค้าก่อนว่า บ่อบาดาลจะมี น้ำตื้นและน้ำลึกนะครับผมน้ำตื้นก็คือบ่อทรายที่กันทรุด ถ้าเราเจาะ 20 เมตร ก็กันท่อกันทรุดนี้ 20 เมตรเลย นี่เขาเรียกว่าบ่อทรายเป็นบาดาลน้ำตื้นนะครับ เราก็ควรจะเลือกปั๊มประเภทน้ำตื้นจำนวนคิวเยอะๆ เพื่อจะมาสูบเพื่อจะให้ได้น้ำใช้เยอะๆต่อชั่วโมงนะครับ บางท่านบางพื้นที่อาจจะได้เจาะ 40-50 เมตร ใส่ปลอกกันทรุดแค่ 1 เส้นหรือเส้นครึ่ง 2 เส้น นั่นเขาเรียกว่าบาดาลแบบบ่อเปิดนะครับ เป็นน้ำชั้นใต้หินนะครับผม แต่วันนี้เราอยู่ที่คำเขื่อนแก้วนะครับ เรามาติดตั้งปั๊ม สองแรงเหมือนเดิม แผง4แผงนะครับ แผง4แผงคงอยู่นู่นครับ อันนี้ ปั๊มสองแรงนะครับ อย่างคลิปที่แล้วเราให้ดูคือตัวนั้นตัวที่ 15 คิวนะครับ 15 คิวจะหย่อนได้ประมาณ 60 เมตร แต่ตัวนี้เป็นตัว 17 คิวนะครับ มาดู ตัวนี้จะหย่อนได้แค่ 48 เมตรนะครับ การอ่านค่านะครับจำนวนคิวที่เขาสูบได้ จำนวนที่เขาหย่อนได้เมตรอะไรเงี้ยเอาเลท2นิ้วท่อ2นิ้วนะครับเห็นไหมถ้าเราหย่อนที่ 12 เมตร เราจะได้น้ำ233 ลิตรต่อนาที คูณ 60 แล้ว เท่ากับ 14 คิว 14,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับนี่คือการเลือกปั๊ม ในการใช้งานให้ตรงกับบ่อ ตรงกับ บ่อตรงกับพื้นที่นะครับ ว่าความเหมาะสม นะครับ ถ้าเราเอาปั๊มหย่อนน้ำตื้นไปหย่อนน้ำลึก น้ำก็จะไหลค่อยหรืออาจจะไม่ขึ้นเลยก็ได้ นะครับผม เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทางเราแนะนำให้อย่างดีๆนะครับ สนใจติดต่อมานะครับ สมยงโซล่าเซลล์ ที่ยโสธรและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ปรึกษาระบบโซล่าเซลล์ได้ครบวงจรเลย ชุดปั๊ม ชุดลดค่าไฟ ชุด on grid off grid ภาษาอังกฤษเขาเรียก off grid แต่ว่าภาษาบ้านเราคือ ชุดนอนนานะครับ ใช้แบตเตอรี่อย่างนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ ทุกระบบเลยนะครับ นอนนานอนสวนนอนไร่นอนรีสอร์ทก็ได้นะครับ สนใจติดต่อมา ขอบคุณครับ